พี่น้อง กอเนี้ย ปลูก พร้อมกันนะ คือปลูกเมื่อประมาณสัก น่าจะช่วง ก่อนปีใหม่น่าจะประมาณสัก 5-6 เดือน 5-6 เดือน อันนี้ก็เหมือนกันนำปลูกพร้อมกันนะพี่น้อง นี่ปลูกพร้อมกัน แต่ผลลัพธ์ไม่เท่ากันนะพี่น้อง อันนี้เพิ่งจะได้แค่ อันเดียว ได้หนอแค่หนอเดียว อันนี้ น้องเล็กขึ้นนี่แล้วนะพี่น้อง น้องสองใหญ่แล้วน้องสามเล็กน้องสองใหญ่แล้ว นี่น้องแรกน้องแรกอยู่นี่ น้องแรก นี่น้องสอง นี่น้องเล็ก <coughs> น้องเล็กกำลังขึ้น อันนี้ ปลูกได้ประมาณ 2 เดือน 2 เดือนกว่าๆ 2 เดือนกว่าๆนี่ก็ปรับ อันนี้ก็ ปลูกได้ประมาณ เท่าน่าจะเท่ากันชุดนี้เท่ากัน ชุดนู้นด้วยนะพี่น้องเนี่ยมาเนี่ยเพราะไอ้แถวนี้ผมปลูกทีหลังปลูกปีนี้ อันนี้ กับอันนู้นเท่ากัน ผลลัพธ์ไม่เท่ากันเห็นไหมพี่น้องผลลัพธ์ไม่เท่ากัน นี่มา สองอันนี้ที่รอด นี่รอด แล้วก็อันนู้น ปลูกพร้อมกัน อันนี้ปลูกใหม่ นี่ปลูกใหม่ พร้อมกับที่ว่ามีปัญหาเมื่อกี้เนี่ย ที่ว่ามันทิ้งใบนะพี่น้องก็คือนี่อ่ะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ยังมีตัวอย่างให้ดูเนี่ยทิ้งเขาเรียกว่า ทิ้งใบใหญ่มันทิ้งใบใหญ่นะพี่น้อง มันทิ้งใบใหญ่ ธรรมดามันต้องหนาแบบนั้น นี่มันบางแล้วใช่ไหมพี่น้องดูมันจะบางแล้ว บางแล้ว อย่างอันนี้มันปลูกก่อนมันปลูกพร้อมกันปลูกพร้อมกันนู่น ปลูกพร้อมกัน อันนี้หมามันวิ่งชน เอ็นไปแถบหนึ่ง มันก็ยังไม่ทิ้งใบนะพี่น้อง อันนู้นมันเริ่มบางแต่อันนี้ไม่ทิ้งใบนะ แต่อันนี้หนักเลยน้องดูอันนี้ไม่ได้เป็นอะไรหรอกมัน หมาเหมือไม่ได้ชนแต่ว่า มันมีลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ยิ่งหนักกว่าเพื่อน หนักกว่าเพื่อนนะ ทั้งที่มันก็แตกหน่อแตกอะไรแต่ว่า มันไหม้เหมือน บอกไม่ถูก ใจผมคิดว่ามันเหมือนเชื้อรามันลงเลือดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันบางแต่ว่ามันก็แตกแขนงขึ้นมาใหม่นะแต่แขนงมันบาง แต่อันนี้ไม่แน่นะพี่น้องอันนี้ ดูอาการแล้วมัน ผมว่ามันจะไม่รอดอันนี้ น่าจะไม่รอดดูแล้ว อันนี้ก็ปลูกพร้อมกัน ปลูกพร้อมกัน อันนี้ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ส่วนอันนี้คือตอมันนะ ที่ผมว่านั่นแหละ ที่ผมขุดมาทั้งหมด6ตอ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นตอ1ใน6นั้นนะที่มีปัญหาเมื่อกี้เนี่ย ที่ว่าปลายไหม เหมือนกัน ส่วนตอนี้ ยังไม่กระดุกกระดิก น่าจะเป็นตอแก่ที่ผมว่าแก่ไป นี่ก็คือตออีกตอหนึ่งนะ ใน6ตอนั้น เนี่ย ตอนั้นเพราะว่า เนี่ยอันนี้น้อง มันน้องของปีนี้หักไปแล้วนู่นอีกอันหนึ่งนู่นอีกหน่อหนึ่ง นี่อีกหน่อหนึ่ง ผมขุดตรงนี้มามันได้มันมาทั้งคู่ก็เลยเอามันมาทั้งคู่นะ ฝังเต็มหลุมนี่เลย